ขอบคุณที่มานะมันนี่
โอ้โอ้ วิทย์
Acting ก็ต้องใหญ่ขึ้น มุกตลกก็ต้องเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ เรียกว่าเปลี่ยนคาแรคเตอร์ไปเยอะจริงๆสำหรับพระเอกหนุ่มพีค ภีมพลค่ะ กับการมารับบทวิทย์พ่อค้าวัยใสในซิทคอมเรื่องมันนี่ที่รักทางไทย PBS นะคะ ซึ่งพอต้องมาเล่นคอมเมดี้แบบเต็มๆเรื่องแรกก็เลยค่อนข้างจะท้าทายตัวเองค่ะ หนุ่มพีคเขาบอกว่าปกติเนี่ยจะเล่นไปตามบทนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้ต้องมีการด้นสดบ้าง แถมยังต้องเข้าฉากกับนักแสดงรุ่นใหญ่อีก แต่พอเล่นมาได้ปีกว่าเริ่มจับจุดได้ค่ะ ตอนนี้ก็กล้าที่จะเล่นมากขึ้นแล้วนะคะ และอีกความยากก็คือซิทคอมเรื่องนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ การเงิน การออม การลงทุน ก็เลยต้องทำการบ้านเยอะหน่อย ศึกษาข้อมูลเพิ่มเพราะจะได้เข้าใจบท และถ่ายทอดออกมาให้คนดูได้ต่อไปค่ะ
เอาจริงๆก็เหมือนผมได้เรียนรู้ไปพร้อมกับคนดูเลยนะ เพราะว่าเหมือน เวลาที่มีบทเขียนออกมาบางอย่างมันเป็นสิ่งที่เรา อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนด้วยซ้ำเรื่องเงินเรื่องการทำรายรับรายจ่ายเรื่องกองทุนอะไรเงี้ยเป็นความรู้ใหม่สำหรับเรามากๆเราก็ต้องถามพี่ๆในกองแหละถามผู้กำกับ รวมถึงนักแสดงคนอื่นด้วยการเล่นซิทคอมเนาะมันเป็นการเล่นกับจังหวะมากกว่าการใช้ อารมณ์ความรู้สึก ที่มันจะต่างกับซีรีส์ก็ประมาณนี้ครับแต่ว่าเราได้เล่นกับนักแสดง คุณภาพหลายๆคนด้วยก็เลย ได้มี skill ทางด้านตลกมากขึ้นครับ
นอกจากซิทคอมมันนี่ที่รักนะคะ ตอนนี้หนุ่มพีคกำลังถ่ายทำซีรีส์เรื่องใหม่กับไทย PBS อีกหนึ่งเรื่อง นั่นคือเรื่อง The Rhythm of Life ค่ะ จังหวะชีวิตลิขิตฝัน แต่ครั้งนี้รับบทเป็นหนุ่มนักดนตรีนะคะ ซึ่งแม้ตัวเองจะมีพื้นฐานอยู่แล้ว แต่ยังต้องฝึกซ้อมเพิ่มอีก ใกล้จะปิดกล้องแล้วล่ะค่ะ ส่วนแผนการทำงานหลังจากนี้หนุ่มพีควางไว้นะคะ ถ้าเรียนจบปริญญาตรีแล้ว ก็จะลุยงานแสดงเต็มที่ไปพร้อมๆ กับเรียนรู้งานเบื้องหลัง ซึ่งตอนนี้เริ่มได้ไปทดลอง งานผู้ช่วยผู้กำกับบ้างแล้วค่ะ